นายชัยวัฒน์หรือชัยวัฒน์กำไล มือปืนอันดับ 5 ในบัญชีดำ 50 อันดับของกองปราบปราม ก็ถูกตำรวจชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างภาค 7 จับตายคาบ้านพักในจังหวัดกระบี่ขณะกำลังนั่งดูรูปถ่ายเหยื่อ ที่เตรียมลงมือสังหารในวันรุ่งขึ้น นายชัยวัฒน์เป็นนักฆ่าระดับพระกาฬที่ตำรวจกำลังต้องการตัว หมอนี่มีดีกรีความเหี้ยมเกรียมเกินใคร ปล้นฆ่าเหยื่อมานักต่อนักล่าสุดมีข่าวว่ากำลังรับงานเตรียมสังหารนายทวีศักดิ์สูตรรักษานายกอบต.ศรีสุนทร อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตและโกเก้งนักธุรกิจชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต ในราคาค่าหัว 500,000 บาทมีการวางตัวทีมสังหารทั้งคนชี้เป้าและคนขับรถเอาไว้พร้อมสับแต่ไม่ทันได้ก่อกรรมทำเข็นก็มาถูกจับตายเสียก่อน ความเคลื่อนไหวของนายชัยวัฒน์ ถูกจับตาจากตำรวจหลายหน่วยงานที่จ้องตะครุบตัวมันมารับโทษที่ทำไว้แต่จนแล้วจนรอดนายชัยวัฒน์ก็รอดพ้นเงื้อมือกฎหมายไปได้ทุกที เพราะหมอนี่มีพรรคพวกคอยเป็นหูเป็นตา ราวสับปะรดตำรวจขยับทีไร ไหวตัวได้ทุกที นอกเหนือจากนายชัยวัฒน์แล้วยังมีนายจารุวัฒน์บุลาด หนึ่งในกลุ่มคนร้ายแก๊งเดียวกันกับนายชัยวัฒน์ และพรรคพวกอีก 2-3 คนที่มักจะร่วมทีมทำงานฆ่าคนด้วยเสมอ แหล่งกบดานของคนร้ายแก๊งนี้อยู่ที่จังหวัดนครปฐมแต่จะรับงานสังหาร และออกปล้นฆ่าทั่วราชอาณาจักรความเคลื่อนไหวของพวกมันถูกตำรวจประกบตามเหมือนเงาตามตัว พลตำรวจตรีหาญพลนิตวิบูลย์ ซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการของคณะทำงานปราบปรามผู้มีอิทธิพล และมือปืนรับจ้างที่มีพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจฝ่ายปราบปรามเป็นหัวหน้าร่วมกับชุดปราบปรามมือปืนรับจ้าง ของตำรวจภูธรภาค 7 ประกอบด้วยพันตำรวจเอกเรวัตกลิ่นเกษร พันตำรวจเอกกฤษณะทรัพย์เดชพันตำรวจโทธีรภูมิธุรกิจพันตำรวจตรีจรินทร์หงทอง และร้อยตำรวจเอกเกลิกไกลเกิกก้องเฝ้าติดตามความเคลื่อนไหวของพวกมันทุกระยะ ไล่ตั้งแต่จังหวัดนครปฐมจนมาถึงปากใต้ จนกระทั่งสามารถจับกุมตัว นายจารุวัฒน์ที่มีภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 18 หมู่ 3 ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุด จังหวัดพังงาขณะกบดานอยู่ในบังกะโลลองบีชหาดยาวอำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ในตอนเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคม 2549 ตำรวจนำตัวนายจารุวัฒน์มาสอบปากคำทันที การปรากฏตัวของทีมฆ่ากลุ่มนี้ ย่อมไม่ธรรมดา แสดงว่าพวกมัน ต้องรับงานฆ่าใครคนใดคนหนึ่งแน่ ตำรวจสอบปากคำนายจารุวัฒน์ไม่นาน เจ้าตัวจึงยอมเปิดปากรับสารภาพว่าได้ร่วมกับนายชัยวัฒน์ รับงานสังหารนายทวีศักดิ์กับโกเล้งนักธุรกิจชื่อดังในจังหวัดภูเก็ต โดยจะลงมือในวันรุ่งขึ้น ซึ่งตนเองทำหน้าที่เป็นคนขับรถให้นายชัยวัฒน์เป็นคนลงมือยิงแต่ต้องมาจนมุมขณะวางแผนสังหาร โดยนายชัยวัฒน์แยกไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 59 หมู่ 1 ตำบลโคกยาง อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ เพื่อรอเวลาทำงาน พันตำรวจเอกเรวัตจึงนำเจ้าหน้าที่รวม 16 นาย เข้าปิดล้อมจับกุมนายชัยวัฒน์ในสายวันเดียวกัน นาทีล้อมจับมือปืนพระการจึงเริ่มต้นขึ้น ขณะที่เจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างบุกเข้าชาร์จถึงบ้าน พบว่านายชัยวัฒน์กำลังนั่งดูภาพเหยื่อเป้าหมายอยู่ที่ระเบียง เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนายชัยวัฒน์ได้ลุกขึ้นยืนพร้อมชักอาวุธปืน 11 มม.คู่กาย ออกมายิงใส่เจ้าหน้าที่ 4 นัดแต่กระสุนพลาดไปโดนพัดลมที่ตั้งอยู่เล่นเอาตำรวจหลบหนีไปคนละทิศคนละทางในจังหวะเดียวกันนั้นพันตำรวจเอกเรวัตได้ชักปืนพกขนาด 9 มม.ยิงสวนออกไป 1 นัด กระสุนถูกเข้าที่บริเวณใต้ราวนมด้านซ้ายตัดขั้วหัวใจ ร้อยตำรวจเอกเกลิกไกลจึงใช้ปืนขนาดเดียวกันยิงสวนไปอีก1 นัดกระสุนเจาะเข้าที่บริเวณหัวไหล่ด้านซ้ายของนายชัยวัฒน์สิ้นใจตายทันทีอย่างไรก็ตามขณะเกิดการดวลปืนปรากฏว่ามีคนร้ายร่วมแก๊ง2 คน สามารถฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่หลบหนีไปได้ ซึ่งตำรวจกำลังติดตามไล่ล่าตัวอยู่ หลังจากเจ้าหน้าที่เข้าควบคุมสถานการณ์ไว้ได้จึงรายงานให้พันตำรวจเอกสำริดนินทองผู้กำกับการสผอ.เหนือคลองรับทราบนำกำลังรุดเข้ามาสมทบเข้าเคลียร์พื้นที่พบศพนายชัยวัฒน์นอนตายในสภาพใส่กางเกงขาก๊วยสวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินในมือยังกำปืน 11 มม.ไว้แน่น จึงนำส่งผ่าพิสูจน์ต่อไป นอกจากนี้ยังพบกระเป๋าเป้สีน้ำเงิน1ใบ วางใกล้กัน ในเป้พบรูปเหยื่อที่จะไปสังหารอีกหลายรายตกอยู่ใกล้กันมีระเบิดชนิดลูกเกลี้ยง1ลูกและอาวุธปืนอาก้า1กระบอกจึงยึดไว้เป็นหลักฐาน สำหรับประวัตินายชัยวัฒน์ในอดีตเคยเป็นตำรวจยศ10ตำรวจโท สังกัดนปภ.ภูเก็ตตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและยังได้ปลอมแปลงชื่อเพื่อนตำรวจชื่อ10ตำรวจโทจรัญห้วยหงทองก่อคดีไว้อย่างโชคโชนมีหมายจับของตำรวจกองปราบปรามและตำรวจท้องที่หลายแห่งจ่อคอหอยอยู่เมื่อวันที่ 3 เมษายน 2540 เวลากลางคืนร่วมกับพวกปล้นทรัพย์และฆ่านายเฮียบเฮงฮองเจ้าทรัพย์และหลบหนีไป เกิดเหตุที่บ้านเลขที่ 13 ตำบลคลองใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต วันที่ 5 สิงหาคม 2542 เวลากลางคืนร่วมกับพวกปล้นทรัพย์นางสมพรทับทิมเทศและนายธวัชชัยคงแดงได้เงินสดไป4 ล้านบาทแล้วใช้อาวุธปืนยิงเจ้าทุกข์ทั้งสองคนถึงแก่ความตาย เหตุเกิดที่ท้องที่สภอ.กิ่งอำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ ยังไม่รวมคดีอื่นๆที่เกี่ยวพันอีกหลายคดี การวิสามัญฆาตกรรมนายชัยวัฒน์เป็นที่น่าสนใจของนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจและพลตำรวจโทฉลองสนใจ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 เดินทางมาร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมสั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดดังกล่าวนำตัวนายจารุวัฒน์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในการเตรียมสังหารคนดังในจังหวัดภูเก็ตซึ่งมือปืนกลุ่มนี้ รับงานมาในราคาค่าหัว 500,000 บาทไม่ทันได้เหนี่ยวไกลั่นกระสุน ก็ถูกปิดฉากสิ้นลายมือปืน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ